อ๋อทีมงานมาจากไหนกันครับเนี่ย ไปเทสรถจากไหนกันมาช่างโต ไปเทสรถจากไหนกันมา
อ๋อเอารถไปไฟอู้ครับผม
<laughs> เลยไปอู โอ้คันนี้ทำไมมันเสียงโหดกว่าเดิม สุดจัด ทำไมเสียงมันโหดกว่าเดิม
เหมือนเดิมแหละไม่มีอะไร
ฮะ
เหมือนเดิม
อ๋อ เสียงเหมือนรถสิบล้อเลย
อืม
จัด จัดไปไหนมา
เอารถสไลด์คันอะไรวะคันเอ้ยรถพ่มอ่ะคันข้าวไปทำซี่
<laughs> กระบะเหรอ
เออก็ว่าไปทำซี่
กระบะไปทำสีใหม่
ทำซี่ของเครื่องไว้ นี่ไม่ได้ไม่ได้กันมาเนี่ย
ไปอู่พิยุทธมา
อ๋อ
บอกเจ๊บัสแล้วแหละว่าจะเข้ามา
นอนนี่เหรอ
พักอยู่ข้างริมคลอง ที่เดิม
ห้องหนูเหรอ
เออ ทางนู้นแหละ
ไปดิเดี๋ยวไปกินข้าวมายังอ่ะ
กินแล้ว
เดี๋ยวพาไปห้าข้าวกินไอ้ยอ่ะไอ้พี่แจ๊คก็ตังค์ซื้อเบียร์
นี่ครับสไลด์ไม่ได้เจอนานครับ เด็กก้าหน้าหล่อ สุดจัด
แล้วเบียร์ อ่ะเบียร์เบียร์เบียร์ก็มามาเดี๋ยวเดี๋ยวมี
ถ้าสไลด์รถช่างเอ็มนี่ยาวมากเลยนะเนี่ย
เบียร์มีห้าคนสี่คนนะ
ช่วงล้อดูดิครับช่วงล้อ โอ้โห ช่วงล้อน่าจะประมาณ ช่วงล้อน่าจะประมาณ ช่างเอ็มช่วงล้อเท่าไหร่เนี่ยทำไมมันยาวจังเลย
ช่วงล้อเหรอ
ใช่
ห้าเมตร ห้าเมตรสี่
ห้าเมตรสี่สิบ
ห้าเมตรสี่ห้าเมตรสามสิบวะ
โอ้ เอาตอนที่ไปเปลี่ยนช่วงล้อเนี่ยได้ต่อถาดไหม
ขยับช่วงล้อหลายรอบแบบจนฟ้าจะได้ส่งเนี่ย จนฟ้ามันจะได้เวลากระทุกรถยาวๆมันจะได้ไม่หน้าไม่ลอยอ่ะ
อ่า อ๋อหน้าไม่ลอย
ขยับสามรอบอ่ะ ต่อก็สี่ขยับล้อรอบหนึ่ง แล้วก็
อืม
เอารถไปต่อธาตุต่อธาตุกลับมาเสร็จปุ๊บแล้วก็มา รื้อธาตุลงแล้วก็ ต่อกระตีขยับช่วงล้อออกไปอีก พอต่อกระตีขยับช่วงล้อออกไปอีกแล้วก็เอาธาตุเอารถไปใส่ธาตุใส่ธาตุเสร็จปุ๊บแล้วก็ลองวิ่งแล้วก็ไปกระเทิบช่วงล้อเดินหน้าอีกรอบหนึ่งทีเนี้ย
อ๋อถอยหลังไปสุดแล้วก็กลับมาหน้าอีก
อ่า
เพราะมันกดหน้าใช่ไหม
ใช่
ตอนที่เอาไปไกลเกินมันกดหน้า
ใช่
ตอนนี้คือพอดีแล้ว
พอดีเลย
ห้าเมตรสี่สิบนี่
ช่วงล้อห้าเมตรสี่สิบ
ถาดเท่าไหร่กี่เมตร
ห้าเจ็ดเมตรยี่
เจ็ดเมตรยี่โอ้โห เอ้า ตอนที่เอาไปทำแรกๆช่วงล้อที่มันยังไม่ได้เลื่อนอ่ะก็คือถาดมันยื่นออกไปยาวมากเลยใช่ไหม
ตอนแรกตอนแรกกลางล้อเนี่ยมันจะอยู่นี่เลย
ดู
อยู่มุมนี้เลย
อ๋อ
ถอยหลังไปประมาณสี่สิบเซน
โอ้โหแสดงว่าที่แรกถาดน่าจะยื่นยาวไปไกลมาก
เออ แสดงว่าธาตุธาตุล้อกลางล้อมันจะอยู่ตรงนี้แล้วปลายเนี้ยมันไปปลายธาตุอะมันไกลเกิน
อ่า ไกลเกิน
แล้วเวลาทุบรถรถอะมันมันโค่นล่างอย่างเดียว
อืม จะมี step ต่อไปไหมทำเป็นยกได้ข้างหลัง สิบล้อยกได้ข้างหลัง
ไม่มีอะถ้าจะถ้าจะ step ต่อไปก็หกหก ยู แซด เดี๋ยวรอบนี้
ยกเครื่องอ่ะ
อืม
โอ้
แต่ว่าถ้าจะให้ผมเอาคันนี้ไปทำแปดล้อไปทำสิบล้อแค่ผมไม่เอาผมไม่ชอบ
ไม่เอาอ๋อ
พอไปเป็นรถพวกนั้นแล้วมันมันไม่เพียวไง มันไม่ผิวอ่ะ
เราชอบเราชอบหกล้อ
อ่าเราชอบรถอย่างนี้แต่ว่าเราเราเราขับเร็วผมคนขับรถเร็วอยู่แล้วแต่ถ้าไปเป็นสิบล้อเป็นสิบสองล้ออะไรเงี้ยแปดล้อเงี้ยผมว่าดูแล้วมันไม่ผิวอ่ะ
วันนั้นเห็นเจ๊บาสลงอ่า TikTok เบิ้ลอะไรเครื่องสามร้อยเปลี่ยนมาใหม่ปะ
อ่านี่เครื่องสามร้อยแล้ว
โอ้โห
ทีแรก เริ่มแรกร้อยสิบร้อยสิบร้อยยี่ร้อยสามห้าร้อยห้าสิบแล้วเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะร้อยสิบแล้วก็มาร้อยร้อยร้อยสามห้า
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเท้าก่อนตั้งแต่เป็นรถคันนี้มาเอาไล่เครื่องดิ
เริ่มแรกเลยนะพอขับอะร้อยสิบ
อ่า
แล้วก็มาร้อยสิบอีกสองตัวร้อยสิบสองตัว
อ่า อ่าเป็นสองแล้ว
แล้วก็มาร้อยห้าสิบ
เป็นสาม
แล้วก็มาหก เอช อี สองร้อยสาม
สี่ห้า
แล้วก็มาหก เอช เค เสื้อส้ม สองร้อยสี่
เป็นห้า
แล้วก็มา หก เอช เค เสื้อดำสองร้อยสี่
เป็นหก
แล้วก็มาหก เอช เค สามร้อยตัวเนี้ยเจ็ดตัว
<laughs> แล้วหัวกี่หัวแล้ว
เจ็ด หัวหัวนี้หัวหัวแรกคือหัวปิ๊บ
หัวปิ๊บ
หัว เอ็น พี อาร์ สี่ตา
อาสีตา
แล้วก็มาหัวการ์ตูน
หัวการ์ตูน
แล้วก็มาหัวเดก้า
หัวดิก้าสามหัว
อ่า
เจ็ดเครื่อง
ใช่เจ็ดเครื่องเครื่องตัวเจ็ด
โอ้โห
แล้วก็ แค่นั้นไม่มีอะไรแล้ว
เป็นคนที่ชอบหุ่นรถหกล้อไม่ชอบไม่ชอบแปดล้อ
อ่า ไม่ชอบแปดล้อแล้วก็ไม่ชอบสิบล้อ
ไม่ชอบสิบล้อ
เพราะว่าเพราะว่าผมเป็นคนขับรถเร็วใช่ไหมพอมาเป็นสิบล้อหรือเป็นแปดล้อเนี่ยปุ๊บมันมันจะมีภาระเข้ามาอีกอะมันมีภาระล้อเข้ามามันก็เลยพาให้เราขับรถอย่างเงี้ยมันไม่ผิวไง ไม่เลย
เข้าใจครับก็คือใจรักหกล้อนี่แหละ
อ่าผมชอบหกล้อ
อืม นะครับเมื่อกี้ก็ไปเที่ยวกันมา
เอารถไปไปนู่นไปทำซี่เอาข้าวไปทำซี่
ทำสี ตอนอ่าตอนนี้เดี๋ยวผมถามหน่อยเปลี่ยนเครื่องสามร้อยมาตอนนี้วิ่งได้ถึงสองร้อยห้าสิบไหม
โหไม่ถึงหรอกเป็นไปไม่ได้หรอกพี่ ได้เต็มที่นะผมว่านะประมาณสองร้อยสองร้อยสิบแค่นั้นแหละ
สองร้อยสิบ
เออได้แค่นั้นสองร้อยสิบเห็นแน่ๆได้แน่นอน
กี่ กี่วิถ้าเกิดไปลงสนามเจ้าง้อนี่กี่วิประมาณ
เฮ้ยคันนี้ไม่ได้วิ่งแล้ว
ประมาณ
คันนี้ล่าสุดเราทำเวลาไว้ดีสุดสี่ร้อยสองเมตรเอ้ยสองร้อยหนึ่งเมตรวิ่งวิ่งสองร้อยหนึ่งเมตรวิ่งหกสิบจุดสอง
สิบจุดสองโอ้โหเวลาดีนะ
รถรถหนักหกตันหกนะ
อืมรถหนักมากนะแต่วิ่งได้สิบจุดสอง
หกตันหก สิบจุดสอง
เครื่องเดิมเครื่องเก่า
เครื่องตัวสองร้อยสี่อะหกเคเสื้อดำที่เพิ่งที่เพิ่งยกลงไปอะ
อ่า ยก ยกอ่าซึ่งยกลงแต่ถ้าเป็นตัวสามร้อยนี่ไม่แน่อาจจะได้เก้าเลขเก้าต้องมา
เออ แต่ว่าแต่ว่าสามร้อยอะผมซื้อแต่ท่อนตรงมาแล้วผมก็เอาหัวฉีดเอา หัวฉีดเอาปั๊มเอาเทอร์โบผมใส่ระบบน้ำมันใส่ มันวิ่งดีกว่าเก่าเนี่ย
เครื่องมันใหญ่ขึ้นลูกสูบมันใหญ่ขึ้นไหมหรือยังไง
คือไม่ไม่ ผม ผมว่ามันเหมือนกันหมดน่าจะแตกต่างแค่หัวหัวลูกสูบอะลุ่มจุดระเบิดแค่นั้นเอง
อ๋อ มแต่ชุดข้าง
มันก็เหมือนมันก็เหมือนฮีโน่เหมือนฮีโน่ร้อยเจ็ดห้า เมก้าร้อยเจ็ดห้าแต่พอเป็นโดมิเนเตอร์สองร้อยสิบอ่ะ มันเหมือนกันทุกอย่างแตกต่างพอเปิดออกมาลุ่มหัวลูกสูบใหญ่กว่าอย่างเงี้ย
หลุมคนละอย่าง
เออลุ่มใหญ่กว่านะแต่ลูกก็เท่ากัน
ขนาดล่ะ เท่ากัน
ลุ่มใหญ่กว่า
ก็กินฝาเดียวกัน
มันผิดที่ลุ่มอ่ะ
อันนี้ก็น่าจะเหมือนกัน
น่าน่าจะผิดที่ลุ่มนะ
สองสี่กับสามร้อย
แต่ถ้าพังรอบนี้ก็นู้นเลยผมอยู่แล้วทีเนี้ยไม่เอาแล้ว
ไอ้ตัวนั้นมันเป็นอะไรอ่ะ
นั่นแหละ
ไอ้ตัวสองร้อยสี่สิบเสื้อดำล่าสุด
ล่าสุดเดี๋ยวเหรอแค่น้ำดันอย่างเดียว
เอาน้ำดันอย่างเดียว
เออผมก็เลยขี้เกียจซ่อมเลย
ครับ
เอาใหม่เลยใจอยากได้ใจอยากได้เครื่องใหม่เป็นรถใหม่ป้ายแดงอยู่แล้ว
สาม อ่า
เฮ้ยเบียร์ผมอ่ะ
ก็ สุด
ไม่กระป๋องผมอยู่ไหนไอ้ตัวนี้ไหนไปเอามา
นี่นะครับคันนี้เจ็ดเครื่องยนต์นะครับ
ในระยะเวลาสิบปีเท่าไหร่ปีสามสี่ขับรถเป็นตั้งแต่สิบห้าสิบเก้าปีอ่ะ
สิบเก้าปีเจ็ดเครื่องยนต์
สิบเก้าปีเจ็ดตัว แล้วก็เกียร์เกียร์ก็ไม่ต้องนับเลย
เกียร์ก็ เกียร์นี่เยอะกว่าเครื่อง
เดี๋ยวว่าดิ แตกเป็นว่าเล่นอ่ะ
แตกเป็นว่าเล่น เสียงโหดมากเลยขับมาเมื่อกี้เสียงเหมือนเครื่อง อี สิบสาม ซี เลย เสียงเหมือนหกสูบใหญ่
ท่อท่อมันใหญ่อะท่อนี่ห้านิ้วของพี่ท็อปแค่สี่นิ้วครึ่งของท็อปต้องเปลี่ยนเป็นอย่างนั้นเปลี่ยนเป็นห้านิ้วห้านิ้วอะหรือหกนิ้วอะ
ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยห้านิ้วแล้วเนี่ย
นี่ห้านิ้วแต่ของพี่ท็อปสี่นิ้วครึ่งแต่ตอนนั้นที่ผมทำมาให้พี่ท็อปอะมันไม่มีแป๊บใหญ่อย่างเงี้ย
ใช่ ครับโอ้โห เหมือนรถลากซุงที่อยู่อเมริกาเลย
ถ้าถ้ารถรับสูงในอเมริกาต้องเป็นหกนิ้วเจ็ดนิ้วอะ
หกอืม
ใช่มันจะพาคนคน
ได้ลองวิ่งไกลหรือยังเครื่องตัวเนี้ย
ลองแล้ว ไม่ได้ไปไกลนะคือแบบ ก็คือซัดอยู่บนหลังถนนเลยเพิ่งเสร็จได้สองสามวันแล้วก็ไปเก็บภายในมั้ง เปลี่ยนหน้าปัดเปลี่ยนพวงมาลัยเปลี่ยนอะไรเงี้ย
ฮะ พวงมาลัยก็เปลี่ยนเหรอ
พวงมาลัยเป็นเป็นเดก้า พวงมาลัยเป็นจีก้าแล้วก็เปลี่ยนหน้าปัดเป็น เอฟ อาร์
โอ้โห
อืม
ไหนไหนดูดิ
ได้
โอ้โห พวงมาลัยอย่างเท่
เออหุ้มหลังคาหุ้มอะไรเงี้ยมันเป็น Alcantara ป่ะ เออเป็น Alcantara
อื ม คันเนี้ย รถค้ำรถคูณ อยู่กับเอ็มมาตั้งแต่เริ่มแรกเลย
สามสามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบกว่าปีตั้งแต่รุ่นพ่อ
ประมาณอายุผมอ่ะ
อ่า อืมสุดยอดสุดยอด หน้าปัดนี่เป็นของตัว เอฟ อาร์สองสิบ
เอฟอาร์ตอนแรกก็จะใส่ของน้ำบัตรของจีก้าที่มันอยู่ตัวนี้นะ
ครับ
แบบที่อยู่ในรถแข่งผมอ่ะแต่ว่ารอบเครื่องมันไม่ขึ้นเพราะว่ามันไม่สามารถต่อกับกล้องอันนี้ได้
ครับ แต่ตัวนี้ขึ้น
แต่นี่ขึ้นแต่ถ้าจะใส่หน้าปัดจีก้าที่มันเป็นเจ้าของเดียวกับพวงมาลัยนี้นะ
ครับ
หน้าปัดมันจะสวยกว่านี้ แต่ว่าต่อรอบเครื่องไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นแต่แสดงว่าตัวเนี้ยมิดไม่จม
อืม โอ้จมอยู่แล้วร้อยหกมันน้อยไหม อืมร้อยหกมันน้อยไหม
โอ้โห สุดยอดครับ รถแรง รถแรงที่ใช้งานได้จริง
ไปได้ทั่วทุกที่
ก็คือรถใครที่อยากจะเอามาอัพอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ขนได้เลย ไม่ได้เฉพาะสิบล้อ
สิบล้อเหรอ
เวลาก็ขึ้นมาแล้ว
ได้ไหม
ทำ
หัวลากไอ้เจ็ดแปดตันเนี่ยนะ
ถ้าหัวคันนี้ขึ้นหัวลากไปแล้ว
โอ้โห มันไม่กว้างไปเหรอ
พอดีล้อพอดีธาตุอะล้อเลยเพอเพื่อล้อเลยธาตุ
ล้อพอดีทัดเป๊ะ
ข้างข้างหลังน่าจะเลยนะ
ข้างละหน่อย เลยล้อเลยธาตุข้างละหน่อย
พอดี
ข้างหลังอ่ะ
เหยียบเหยียบเหยียบไอ้ลูกกลมๆตอนกิ้งนิดเดียว
ข้างล่างพอดี
อืม สุดจัดเลยหัวลากยังขึ้นมาแล้ว <laughs> รถผักพวกนี้ขึ้นได้ครับ ถ้าใครอยากจะเอามาทำเรียกได้ครับ เจ้าของสำนักไปเอง
ไปรับ
ไปเองเนาะ สมมุติว่าอยู่บุรีรัมย์อยู่
ไปรับได้แต่ถ้าจริงๆแล้วถ้าอยู่จันไกลนู้นนะส่วนมากลูกค้าเขาก็ต้องมาเองใช่ไหมแต่ถ้าเขาไม่อยากมาผมก็ขอค่าน้ำมันไปรับมาทำให้ถึงที่
ขอนแก่นอยู่ไหนไปรับได้ บางคน บางคนเครื่องพังอยู่ร้านอยู่อู่เงี้ย
ผมก็ไปรับ
อยากอยากจะมาเปลี่ยนอยู่นี่อัพอยู่นี่
ผมขอค่าน้ำมันแล้วผมไปรับให้แต่ถ้าจริงๆแล้วถ้าจ้างสไลด์มาจริงมันแพงนะ
ขออ่าขอแค่ค่าน้ำมัน แพง
จากบุรีรัมย์มาบ้านมาลาดลีนี่แพงนะถ้าจ้างสไลด์จริงๆอะ
โอ้โหหมื่น
ผมขอน้ำมันเต็มที่ก็แค่แปดพันเก้าพันแปดพัน
แค่นั้นเอง
เอาค่าน้ำมันแล้วตังค์ที่เหลือก็ซื้อข้าวกินกับเมียไปกลับพอแล้ว แล้วก็ได้งานเข้าอู่พอแล้ว
โอ้โห สุดยอดสุดยอดนี่แหละ
เราไม่ได้คืนพวกเขาเต็มเลยค่าสไลด์อะ
ครับผมก็คือเอามาวิ่งใช้ในในอู่ตัวเองนี่แหละ
ไม่ว่าจะไปที่ไหน ใช่พี่
รับจ้างรับจ้างบ้างเป็นบางโอกาสเพื่อนฝูง
ใช่เราจ้างก็ไปถ้าเขาโทรให้เราไปเราก็ไป
คน ครับแต่ต้องรัดให้ดี
ไม่งั้นเดี๋ยวรถปิว
<laughs> เพราะว่าคันนี้สองร้อยอัพอยู่แล้ว
ไอ้รถหนักวิ่งไม่ถึงเหรอ
โอ้โหมันต้านลมเนาะ
มันต้านลม
นี่ครับเด็กก้าหน้าหล่อแก้มยกครับหายากมาก
ถึงจะวิ่งถึงก็เบรกไม่อยู่อะ ขนาดรถเป้าเหยียบร้อยหกร้อยเจ็ดแช่ๆไปเอาเบรกเข้าจริงก็อยู่ที่ไหนไม่อยู่
ใส่หมวกด้วยครับ
แต่ว่าแก๊ปเขาใส่วันเดียวใส่
หมวกแท้ญี่ปุ่น อันนี้หมวกเพิ่งใส่เหรอ
เพิ่งเอามาใส่ได้ไม่กี่วันเองลองใส่ดูก่อนข้าวมันพอดีเปล่าข้าวมันพูดต้องทำข้าวไหม
ครับ สวยสวยขาเดิม
แล้วเนี่ยจะผลิตออกมาเป็นคาร์บอนไม่พวกกันเนี่ย
สวยนะถ้าเกิดอ่า
ใส่เด็ก
สวยนะ เออของของ เอฟ อาร์ อาร์ สองสิบเราได้ผลิตมาไหม
เปลี่ยนจอ
หัวเอฟอาร์อี
เนี่ยเดี๋ยวจะผลิตเนี่ยเดี๋ยวเอาเนี้ยทำเป็นแบบผลิตแล้ว
เป็นโทรศัพท์เหรอเปลี่ยนจอใช่ไหม
น่าน่าทำน่าทำเพราะว่าสองสิบก็เยอะนะ
สองสิบ เอฟอาร์
คนรถดำรถอะไรเขาไม่อยากใส่หมวกใหญ่อะไม่อยากเจาะรถก็มี
เกลพันเดียวผมกรอบด้วย แต่ก็สภาพพวกนี้ใช้
อ่าวันนี้เราอยู่ที่อูเอ็มตินระเบิดนะครับผม นี่ พระเจ้าสำนักเครื่องสามร้อยแรง เบิ้ลไม่ได้เกรงใจชาวบ้านได้ยินแล้วแหละได้ยินแล้วแหละโหดมาก
นี่กี่กี่ทุ่มเลยวะ
อุ้ยดึกแล้ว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 
สองทุ่มเลย
ดึกแล้วดึกแล้ว ไม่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  <laughs> เกรงใจเสียงดังมากนะเนี่ย
เสียงมันแน่น
เสียงแน่นมาก ไม่เห็นเจ๊บาสถ่ายลงโอ้โหเสียงโหดจัด เสียงตัดยังกับรถอ่าเครื่องใหญ่อ่ะ
ปกติจะเที่ยง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่อง
มันจะชนขาลอกหรือเปล่า
เดี๋ยวถอยหลังก่อนยกตอนนี้เดี๋ยวหน้าแหก
แหกจริงๆ ท้ายผมไหม อ๋อ
พลาดหลอดไม่หรอ
แล้วชมห้องเครื่องนะครับ ใครที่อยากจะทำเป็นตัวอย่าง ดูตัวอย่างคันนี้ได้ครับทำ ห้องเครื่อง ใครที่มี โอ้โหเกือบนิดเดียว
เหลือไป
นิดเดียว
สองนิ้ว
นิดเดียว
ไม่เกิน
ห้องเครื่องสวยมาก กำลังกำลังจะจับเลยเมื่อกี้
ร้อน
นี่กำลังจะจับเลย ร้อน
เมื่อกี้ผมลุกซ่าโดดนอนรอ
นอน
จะสัตว์
โอ้โห
กูกลัวว่ามึงจะตกไอ้เหี้ยกูเลยตั้นเมื่อกี้เนี่ย ชาวเม่นกูทื่อปากคาดลื่นมึงเลยเหรอ
แล้วไอ้เป็นโห ที่เขาไม่เท่าไหร่แต่จับรู้เอานิ้วใหญ่ดูแล้ว
คาดลื่นไปเลยเปิดท็อปเดี๋ยวมันไหล อืมไอ้ตัวพี่ขอท่อมาเสียงมันกำลังเหมือนจะเสียงพูดเช้าอ่ะเนี่ย
ใหญ่ไป
แต่เสียงมันแน่นเสียงมันเลย แล้วเดี๋ยวไปซื้อเขาอ้อนซ้ำเดี๋ยวมาใส่เหมือนเดิม
สวยมาก ถ้าเกิดรถดำอ่ะ หก เอช เค เขาอยากมาทำอย่างเงี้ยเท่าไหร่ไม่เอาหม้อน้ำ สมมุติ
ทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็เนี่ยเดินท่อแบบนี้เลย อัพเทอร์โบด้วย
ที่ผมทำมา step เริ่มต้นอ่ะเอาร้อยเจ็ดร้อยแปดวิ่งได้อ่ะผมทำเริ่มต้นเลยแสนหนึ่ง
อ่า หนึ่งแสนบาท
ใช่มีเทอร์โบ
มาเลย
เทอร์โบหัวฉีดระบบน้ำมันปั๊ม remap
ปั๊มติ๊กอะไรทั้งทุกอย่าง regulate regulator
อ่าใช่เริ่มต้นหนึ่งแสน
regulate
ใช่
เทอร์โบอ่าตัวเวทเกียร์อะไรครบชุดเนี่ยหนึ่งแสน
แบ็คเก็ตมันธรรมดาจะไม่ใช่ตัวนี้ถ้าตัวนี้ก็อีกราคา
ตัวนี้อีกราคาหนึ่ง
ใช่ครับ
ไม่ไม่คิดจะอันนี้ของตัวเองไหมเนี่ย
อันนี้มันตัวกอล์ฟครับลูกพี่
อ๋อ
กอล์ฟห้าสิบเอครับผม
ห้าสิบเอ็ด
อู่นี้ต้องมีของแบรนด์ตัวเองแล้วเนี่ย
ไม่เกตเหรอ
ใช่
ไม่ไม่มี
คิดว่าจะทำไหม
แบรนด์แบรนด์ตัวเองก็เป็นท่อเป็นโช้ค
อืม โชคนี่ครับ
เนี่ยมีเสียซื้อตัวผมตรงนี้
ตอนนี้กำลังขายดีฮิตติดตลาดครับโช้คเอ็มตีนระเบิด ใส่รถบรรทุกโดยตรง
เดี๋ยวจะ
ตั้งแต่สิบล้อ ตั้งแต่ตั้งแต่กระบะไหมโช้ค
มีตั้งแต่หกล้อ
หกล้อขึ้นไปจนถึงสิบล้อ เดี๋ยวพาไปดูข้างนู้น สวยๆหนึ่งแสนบาทนะครับใครที่อยากจะอัพห้องเครื่องรถดำสวยๆครับหนึ่งแสนบาท พร้อมสีฝาเครื่อง แจ่มๆเลือกลายได้เลย นี่
อ่านไม่ได้ด้วย
เดินโหดอย่างนี้เลย โหดอย่างนี้ หลายคนก็คงจะเคยได้ยินเสียงเครื่องนะครับผมไม่อยากจะให้เสียเอ็มเบิลเพราะว่าเกรงใจนะครับมันดึกแล้วบ้านคนเต็มเลย โหดแน่นอนสำนักนี้ไม่ต้องห่วง นี่ครับมีระบายอันนี้ด้วย ช่างเอ็มอะไรเนี่ยน้ำมันเครื่องเหรอ
อะไรพี่
ระบายน้ำมันเครื่องเหรอข้างล่าง
น้ำมันโซล่า
อ๋อระบายน้ำมันโซล่าด้วย
ใช่ระบายร้อน oil เพราะว่าน้ำมันเดถ้ามันจะออกมาจากเครื่องแล้ววิ่งเข้าถังอ่ะมันจะร้อน
ร้อน
เพราะถังเราเป็นเลดด้วยมันยิ่งร้อนก็ไม่ใช่เลยเนี่ย
อือหือ
ก็เลยต้อง ผ่าน oil พัดลมเป่ากัน
ห้องเครื่องสวยมากครับสวยมากวางเครื่องได้ดีมาก สวยจริงๆเอากรองอากาศอยู่ตรงนี้เลยนะ
ใช่ ใช้จริงใช้งานจริงวิ่งจริง
อยู่ตรงนี้เลย
ไม่มีโกหก ต้องเปลือยอ่ะ บางคนบอกว่าเฮ้ยแล้วใส่กองเปลือยไม่กลัวเครื่องพังเหรอ
อ่า
ผมก็เลยจะบอกไว้ว่าส่วนมากรถผมถ้าทำเองผมขับเองอะ รถผมไม่ได้พังเพราะขี้ฝุ่นหรอก ไม่ได้พังเพราะตีนนู่นนะ
<laughs> เชื่ออยู่ <laughs> เห็นรถกระบะ
เดี๋ยวเขาว่าว่าเรากลัวตีนนี่คือผมไม่ได้กลัวตีนแต่คือว่าผมรถผมไม่ได้พังเพราะขี้ฝุ่นจริงๆอะ
อืม
แต่ว่าผมซัดนี่แหละ แต่กองเปลือยมันก็ไม่ได้ว่าคือที่เราผมใส่ได้ก็คือว่ารถผมวิ่งหลังถนนเนี่ยรถดำใส่ไม่ได้หรอกเพราะมันลุยฝุ่นลุยอะไรใช่ป่ะล่ะ
ใช่ลุยฝุ่นใช่แค่สองเที่ยวสามเที่ยวก็ไปแล้ว
อ่ามันจะพังง่ายอ่ะ อ่าแต่แต่ของผมวิ่งหลังถนนผมไม่ค่อยได้เจอขี้ฝุ่นนะ
โอ้โหเครื่องตัวนี้สวยมากเลยแห้งกิ๊บ สวยสวยสวยได้ไปเยี่ยมเสียต่อหรือยังที่เปิดร้านใหม่
ไปต่อ
ต่อวังน้อยเสียต่อ
ไปต่อลูกลูกชายที่อ้างอะ
อ่า
กูยังไม่ได้ไปช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกได้เลย
แกเปิดร้านใหม่วันนี้ไปก็ไม่เจอ ไปไหนไม่รู้
เดี๋ยวต้องไปรอบหน้าไปต่อ
ดูหม้อน้ำครับ
หนวดน้ำใหญ่
ลงไปถึงข้างล่าง
ยาวถึงพื้นอะ
ความ
เมตรหนึ่งอะความสูง
ไม่มีความร้อนแน่นอนคันนี้
อืมไม่เคยเกิดเลยเหยียบยืนพื้นร้อยเจ็ดร้อยหกร้อยเจ็ดนี่ความร้อนขึ้นอยู่เจ็ดสิบห้าแปดสิบเอง
โอ้โห
เพราะมันน้ำมันใหญ่
ใหญ่มาก ลูกนี้เท่าไหร่อ่ะ
ถ้าตรงนี้รวมบังลมแล้วก็มีสองหมื่นกว่าเพราะมันหนาสี่นิ้ว
สองหมื่นกว่า กี่ช่องความร้อน
สี่ช่องใหญ่
สี่ช่องใหญ่
ใช่
น้ำวิ่งเป็นมาราธอนเลยในนี้
เนี่ยทั้งในเครื่องทั้งในหม้อน้ำประมาณสามสิบลิตร
โอ้โห
น้ำอ่ะ
ปกติ สิบห้าสิบหกลิตร
นี่เกือบเกือบสามสิบลิตรอ่ะผมเอ้ยเหมือนยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะแจ็คนะน้ำในหม้อน้ำผมนะ
เท่าหนึ่งอ่ะ
รวมๆแล้วประมาณยี่สิบเจ็ดลิตรนะ ประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดลิตร
เท่าหนึ่งเลยไปอยู่นี่
ทั้งในเครื่องทั้งในหม้อน้ำอ่ะ แฮมเยอะไว้ก่อนบางคนว่าโอ้ยหม้อน้ำหนาไม่ดีแล้วแต่เข้าแต่สำหรับผมดีแน่นอน
อืมความ ความคิดใครความคิดมัน
ใช่บางคนบอกโอ้ยหม้อน้ำหนาผมไม่ดีหรอก แต่ผมใส่ความร้อนไม่ขึ้นถือว่าผ่านแล้วพอ
ครับครับ ใช้งานได้จริง โอเคตีกันแล้ว
เฮ้ย โต
<laughs>
ไม่
เพิ่งวางเครื่องใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย เอ็มเอ็มวางเครื่องได้สวยมากเลย
แล้วไม่เปิดไฟให้เขาอ่ะ
ช่างเอ็ม
ฮะ
ไม่เปิดไฟให้เขา
ไฟมีเหรอ
อ้าวโอเคเอาหัวลงเลื่อนได้เดี๋ยวเอาหัวลงให้
เอาพูดลง
โอเคครับเดี๋ยว ไอ้ช่างเอ็มเอามันต้องดึงลงโอ้โหหัวเบาจัด โอเค เดี๋ยวล็อกให้ก่อนเดี๋ยวไม่งั้นมงโลก โอเค
เฮ้ยเมียผมได้ซื้อรถไฟมาหรอ
ก็ไปอะไร
รถไฟบนบุญได้ปะ
ซื้อมาสั่งมาไง
โอ้โหกันชน
ไปชนเบิกไม่
อ๋อกันชนเนี่ยเท่มากเลยมีตัวนี้ด้วยลิ้นล่างด้วย
เฮ้ยเฮ้ยลิ้นล่างนี่ของพีซีวายแล้วผมมาตัดต่อ
ของ เอส เจ็ดร้อยเหรอ
ใช่แล้วมาตัดต่อ
โอ้แล้วเข้ากันด้วยนะเข้ากันดีด้วยนะ
อ่า ไม่ได้เคาะไม่ได้เงินนะตัดจนว่ามันจะเข้ารูปอะตัดแล้วก็เชื่อมตัดแล้วก็เชื่อมลูกน้องคนเชื่อมเนี่ยคนเชื่อมนั่งเลย
อืม
พี่ถามว่าหมดไปกี่อันก่อน
เออ
<laughs> กว่าจะเข้ารูป <laughs>
หมดไปได้อันแล้ว กันชนจะเป็น iMac แต่ชายล่างเป็น เอส เจ็ดร้อย ของร้าน พีซี
อ่า
วาย เลยใครอยากได้ไปซื้อเลย
ครับ
พี ซี วาย
เนี่ย ซีซี
กันชน iMac เบิกใหม่
วาย
สองหมื่นแปดพัน
สองหมื่นแปด
จะจะลงตัวยากหน่อยนะ
สวยมากเลยหล่อมาก กันชนเข้ากันมากเลย อมตะจริงๆครับเดก้าคันนี้ หัวสีเดิมตั้งแต่ญี่ปุ่นไม่เคยทำ
คัดตี้อย่างเดียว
ขัดอย่างเดียว
เดี๋ยวว่าจะไปทำเป็นสีฟ้าแล้ว
ไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหว
หน้าเงาครับตอนนี้เขากำลังฮิตกลับมาเป็นยุ่นเนี่ยเป็นหน้าเงาแบบคลีนคลีน ไม่เน้นกระจก
เดก้ามันเอามาตาสุดตรงที่ฝ้าเหงาไปเลยพี่
ความเงาเนาะมันหล่อตรงที่ความเงา
เออฝ้ามัน มาเทตรงฝ้ามันเงาเลย
อืม
ถ้ามันใช้ฝ้าเงานะ
สมัยก่อนนี่หากัน จนตาเหลือก
เดี๋ยวนี้ก็มีของไม่มีพี่เบิกไม่อะ
มีแล้วใช่ไหม
มี เบิกอีซูอีซูที่ญี่ปุ่นอะ
แก้มยกนี่ก็ไม่ใช่
แต่แกมยกไม่มีเบิก
ไม่มี
ผมเคยไปถามซื้อแล้ว
ไม่มีง่ายๆครับ
ไม่มี
สุดจัดสุดจัด เดก้าหน้าหล่อโอเค ชอบตรงที่เนี่ยมันเข้ากันดีเนาะ
ซีรีส์เจ็ดเลย
ใช่เข้ากันดีมากเลย
ชายร้านซีรีส์เจ็ดร้านทีดีวาย เมื่อกี้อ่านไว้ตัว
<laughs>
อย่าไปบอกข่าวแล้วหมดสองอันพอ
เออ
อันเยอะอย่ารายการนี้
<laughs> ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่
สองอันพอ
สามสี่อันนะจุ๊บว่าจะตัดเขารูปอ่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าพามาดูหัวการ์ตูนคันนี้ มีมีไฟอยู่ เดี๋ยวให้เอาไฟเปิดให้ดูดีๆสวยๆช่างโจบันโป่งครับ อัพอะไรมั่งเนี่ยเครื่องมีไหม
ของโจ้เหรอ
ไม่ของเราเนี่ยทำ
ของผมมีเครื่องมีของผมมีทั้งคันเลยแต่กระบะของโจ้เขา
เนาะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูครับผม
กระบะโจ้
โอ้นี้เขาเจ๋งจริงครับ